ตอนสุดท้ายของมินิซีรีส์ขอพาทุกท่านไปคุยถึงขาลงและจุดจบของเจียงชิง หากต้องการฟังตอนก่อน ผมวางลิงก์ไว้ใน description นะครับ อย่างที่ทุกท่านทราบกันดี เจียงชิงมองเติ้งเสี่ยวผิงเป็นคู่แข่งสำคัญในการขึ้นมาเป็นผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์จีนรุ่นที่สอง แต่ก่อนการปะทะกับเติ้งเสี่ยวผิงและโจวเอินไหลในระหว่างช่วงปี เจ็ดสี่ ถึงปี เจ็ดหก เส้นทางของเจียงชิงยังมีจุดเปลี่ยนสำคัญ คือการตายของหลินเปียวในวันที่ สิบสาม กันยายน หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง การเสียชีวิตของหลินเปียว ผมขอไม่ลงรายละเอียดมาก แต่ขอกล่าวโดยย่อว่าหลินเปียวที่คาดกันว่าจะขึ้นมาเป็นผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์คนต่อไป กังวลต่ออนาคตของตนเองมาก และพยายามก่อรัฐประหารภายใต้แผนที่ชื่อว่าเค้าโครงวิศวกรรม ห้าเจ็ดหนึ่ง แต่ว่าแผนนี้ล้มเหลว หลินเปียวก็เสียชีวิตที่มองโกเลียพร้อมพรรคพวกขณะนั่งเครื่องบินหนี ถ้ากล่าวว่าศัตรูของศัตรูก็คือมิตร หลินเปียวก็คือมิตรของเจียงชิง เพราะมีศัตรูเป็นหลิวเส้าจีและเติ้งเสี่ยวผิงเหมือนกัน การตายของหลินเปียว นอกจากทำให้เจียงชิงเสียสหายที่มีอำนาจในพรรคคอมมิวนิสต์ ยังส่งผลให้คนตั้งคำถามสำคัญว่าไอการต่อสู้ทางชนชั้นของหลินเปียวที่ก่อนหน้านี้เทิดทูนเหมาเจ๋อตุงมากๆเนี่ย มันละครต้มคนดูหรือเปล่า หรือว่าทั้งหมดทั้งมวลเป็นแค่เกมขึ้นสู่อำนาจ เจียงชิงเองก็เป็นแค่หนึ่งในตัวละครที่ขึ้นมาบนเวที หรือว่าแท้จริงแล้วเป็นผู้มีอุดมการณ์อยากจะพัฒนาประเทศจีนให้เป็นสังคมนิยมตามแนวทางของเหมากันแน่ จากนี้ภาพลักษณ์ของเจียงชิงและพรรคพวกในสายตาของคนจีนจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นหลังมือจากในช่วงแรกของการปฏิวัติวัฒนธรรมนะครับ อย่างที่ได้กล่าวเบื้องต้น ช่วงท้ายของการปฏิวัติวัฒนธรรม เจียงชิงต้องต่อสู้เพื่อให้ได้สืบทอดตำแหน่งจากเหมาเจ๋อตุง เห็นได้ชัดมากว่าหลังจากหลินเปียวเสียชีวิต โจวเอินไหลและพรรคพวกค่อยๆเข้ามามีบทบาทในพรรคคอมมิวนิสต์จีนมากขึ้น หลักฐานอยู่ที่การประชุมพรรคคอมมิวนิสต์ในวันที่ สามสิบ สิงหาคม หนึ่งเก้าเจ็ดสาม มีการเลือกคณะกรรมการกรมการเมืองขึ้นมา นอกจากชื่อคุ้นหูฝั่งเจียงชิง เช่น จางชุนเฉียว คังเชิง หยาวนเหวียน เรายังได้เห็นการกลับเข้าสู่เวทีการเมืองของฝั่งตรงข้าม เช่น โจวเอินไหล เติ้งเสี่ยวผิง และเย่เจี้ยนยิง และขุนพลเฒ่า เย่เจี้ยนยิงนี้เองครับ เป็นผู้ที่มีบทบาทมากในการกำจัดเจียงชิงในภายหลัง การเมืองจีนกลับมาสู่สภาพการคานอำนาจกันอีกครั้ง หลังจากเจียงชิงพยายามกวาดล้างอย่างหนักในช่วง สี่ห้า ปีหลัง แก๊งเจียงชิงจึงต้องดิ้นรนอย่างหนักนะครับ ด้านหนึ่งก็พยายามอย่างมากในการวางตัวเองให้เป็นผู้สืบทอดอย่างที่ได้กล่าวไว้เบื้องต้น อีกทางหนึ่งก็โจมตีโจวเอินไหลผ่านการปลุกปั่นให้คนวิพากษ์วิจารณ์หลินเปียว แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ขงจื่อ ซึ่งแท้จริงแล้วการวิจารณ์ขงจื่อเนี่ยเป็นแค่ฉากบังหน้า สิ่งที่เจียงชิงต้องการจริงๆคือด่าว่าโจวเอินไหล เพราะการด่าขงจื่อ เจียงชิงต้องด่าบุคคลสำคัญคนหนึ่งในประวัติศาสตร์จีนที่ชื่อว่าโจวกงตั้น ผู้เป็นนายกรัฐมนตรีในราชวงศ์โจว เรียกได้ว่าเอาคนแซ่เดียวกันมาด่ากระทบโจวเอินไหลนั่นเองครับ และก็อย่างที่ทุกท่านเดาได้ เจียงชิงด่าว่าโจวเอินไหลเนี่ยเป็นคนที่ฝักใฝ่ทุนนิยม ขัดขวางต่อความคิดก้าวหน้า วนเวียนกันไปอย่างนั้น มุกเดิมๆครับ คนเขารู้ทัน กระแสเกลียดชังคราวนี้เลยจุดไม่ค่อยติดสักเท่าไหร่ แต่เข้าใจได้ว่าเจียงชิงใจร้อน เพราะในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง โจวเอินไหลล้มป่วยด้วยโรคมะเร็ง จึงตามหาผู้ที่จะมาทำงานแทนตัวเองได้ในอนาคต และก็คงจะมองไปที่เติ้งเสี่ยวผิง เห็นได้จากการที่ดึงกลับเข้ามาเป็นกรรมการพรรคคอมมิวนิสต์ อย่างที่ได้กล่าวเบื้องต้น เจียงชิงที่เดิมทีหมายมั่นว่าถ้าโจวเอินไหลตายจางชุนเฉียวสมุนเอกของตัวเองก็จะนั่งนายกรัฐมนตรีแทน ส่วนตำแหน่งประธานพรรคคอมมิวนิสต์ที่เหมาเจ๋อตุงนั่งอยู่ ถ้าเหมาตายไปจริงๆ ก็หวังว่าตัวเองจะนั่งแทน ก็เลยต้องออกมาโจมตีฝ่ายโจวเอินไหลกันท่าไม่ให้ตัวเองเสียอำนาจนั่นเองครับ ไม่ใช่แค่กระแสฝั่งประชาชนที่จุดไม่ติด คราวนี้เหมาเจ๋อตุงก็ไม่เอาด้วย จนออกมาพูดว่าถ้าจะวิจารณ์โจวเอินไหลก็วิจารณ์ข้าพเจ้าก่อน ฟังแบบนี้ก็น่าจะรู้ครับว่าโจวเอินไหลมีความสำคัญกับเหมาเจ๋อตุงมากแค่ไหน แต่เจียงชิงก็พยายามอย่างมากในการเกลี้ยกล่อมให้เหมาเห็นด้วยนะครับ ว่าเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยไม่เหมาะเป็นทายาทสืบทอดอำนาจ ช่วงปลายที่เหมาเจ๋อตุงไม่ยอมพบเจียงชิง ก็อาศัยล่ามและก็หลานชายของเหมาเจ๋อตุงที่ชื่อว่าเหมาหยวนซิน เพียรหยอดคำหวานให้ทุกๆวัน แต่น่าเศร้าที่ยังไงเหมาเจ๋อตุงก็ไม่เล่นด้วย ส่วนหนึ่งก็คงเพราะหลายปีหลังก่อนที่เหมาจะเสียชีวิต ความสัมพันธ์ระหว่างเหมาเจ๋อตุงกับเจียงชิงไม่ค่อยหวานชื่น ทั้งสองคนทะเลาะกันเรียกได้ว่าแทบจะทุกเรื่อง อย่างเช่นเรื่องประวัติของเจียงชิง ที่เจียงชิงต้องการให้เหมารับรอง และให้เจ้าหน้าที่พรรคเขียนประวัติของเจียงชิงสมัย เพราะว่าตอนที่เป็นนักแสดงที่เซี่ยงไฮ้ เจียงชิงมีมลทิน ถูกตำรวจก๊กมินตั๋งจับ แต่ว่าถูกปล่อยอย่างปาฏิหาริย์ในสามเดือนภายหลัง อย่างที่ได้กล่าวในบทก่อน การที่คนของพรรคคอมมิวนิสต์จะถูกปล่อยโดยพรรคก๊กมินตั๋งเป็นไปไม่ได้เลยครับ นอกจากว่าเจียงชิงจะต้องให้ความร่วมมือกับก๊กมินตั๋ง ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง ซึ่งเหมาก็ไม่ยอมเปลี่ยนประวัติให้เจียงชิง เหมาเจ๋อตุงก็เหมือนจะเห็นชะตากรรมที่ปลายอุโมงค์ของเจียงชิง เห็นได้จากจดหมายที่เหมาเจ๋อตุงเขียนหาเจียงชิงในเดือนมีนาคมปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ เมื่อเจียงชิงขอเข้าพบเหมาเจ๋อตุงว่า ถึงเธอจะมาพบฉันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นมา เธอไม่อ่านหนังสือที่มาร์กและเลนินเขียน เธอไม่อ่านหนังสือที่ฉันเขียน โดยการมาพบฉันจะได้เรื่องอะไรขึ้นมา เธอสร้างศัตรูไว้มาก โชคดีที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ ถ้าฉันตายไปเธอจะเป็นอย่างไร ฉันมีอายุ แปดสิบ ปีแล้ว สุขภาพก็ไม่ดี เธอยังควานหาความรำคาญให้ฉันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง ทำไมเธอถึงไม่ห่วงใยฉันบ้าง ฉันอิจฉาชีวิตแต่งงานของโจวเอินไหลจริงๆ ฉบับเดียวไม่พอ จดหมายอีกฉบับหนึ่งเหมาเจ๋อตุงตอบปฏิเสธไม่ให้เจียงชิงเข้าพบก็ยังมีข้อความเดียวกันครับว่า เราไม่มีอะไรจะพูดกัน เราเคยพบกันหลายครั้ง เธอไม่ยอมทำตามที่ฉันสั่งเลย พูดแต่เรื่องเหลวไหลตลอดเวลา ไม่เคยยกปัญหาสำคัญขึ้นมาพูด เธอต้องรู้ถึงความสามารถของตัวเอง ผู้คนทั้งหลายไม่พอใจเธอทั้งนั้น เธอไม่รู้หรือ หนักเข้าเหมาเจ๋อตุงก็ตำหนิเจียงชิงต่อหน้าการประชุมคณะกรรมการกรมการเมืองว่า เลิกเอาหมวกสวมหัวคนอื่นตามอำเภอใจเสียที การสวมหมวกหมายถึงการใส่ความคนอื่นนะครับ ว่าเป็นคนฝักใฝ่ทุนนิยม เอียงขวา เป็นลัทธิแก้ อะไรพวกนี้ครับ จากนั้นเหมาเจ๋อตุงก็พูดกับกรรมการกรมการเมืองคนอื่นว่า เจียงชิงไม่ได้ทำเพื่อผม เธอทำเพื่อตัวเอง และเพื่อสมุนคนสนิทอีกสามคน ซึ่งหมายถึงจางชุนเฉียว หวังหงเหวิน และเหยาเหวินหยวนนะครับ แต่ก็พูดต่อว่าเจียงชิงไม่ควรจะตั้งกันเป็นแก๊งสี่คน คำว่าแก๊งสี่คน หรือว่าซื่อเหรินปัง ก็รู้จักกันโดยทั่ว โดยเริ่มต้นจากปากของเหมาเจ๋อตุงนี้เองครับ เจอแบบนี้เข้าไปแต่เจียงชิงก็ยังไม่ย่อท้อนะครับ พอจะมีการเปิดสภาประชาชน หลังจากที่ปิดไปหลายปีช่วงการปฏิวัติวัฒนธรรม เจียงชิงก็ส่งคนไปหาเหมาเจ๋อตุงอีก กล่อมเหมาเจ๋อตุงให้ตั้งหวังหงเหวินเป็นรองประธานสภา แต่เหมาเจ๋อตุงก็ปัดตกอีกครับ บอกว่าถ้าตั้งหวังหงเหวินเป็นรองประธานสภา ประธานพรรคคอมมิวนิสต์จีนก็ต้องตกเป็นของเจียงชิงแน่นอน จนกระทั่งเปิดสภาประชาชนในวันที่ สิบสาม มกราคม ฝั่งเจียงชิงก็ไม่ได้ตำแหน่งอะไรในสภาเลย แต่เจียงชิงก็ยังมุ่งมั่นต่อครับ ยังคงวิจารณ์โจวเอินหลาย และก็วิจารณ์เติ้งเสี่ยวผิงตลอดปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า จวบจนโจวเอินหลายเสียชีวิตในวันที่ แปด มกราคม หนึ่งเก้าเจ็ดหก การจากไปของโจวเอินหลายส่งผลกระทบต่อทั้งฝั่งเติ้งเสี่ยวผิงและก็ฝ่ายเจียงชิงมาก ฝ่ายเติ้งเสี่ยวผิงแน่นอนครับว่าคือหายนะ เพราะว่าไม่มีโจวเอินหลายที่จะคุ้มครองตัวเองได้ เหมาเจ๋อตุงก็ไม่ได้ตั้งเติ้งเสี่ยวผิงเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรี กลับตั้งฮว่ากัวเฟิง เราจึงเห็นเติ้งเสี่ยวผิงปรากฏตัวในงานไว้อาลัยโจวเอินหลายเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะหายหน้าหลบภัย จนกระทั่งเหมาเจ๋อตุงเสียชีวิตในเดือนตุลาคมปีเดียวกันนี้เอง ส่วนเจียงชิงเรียกได้ว่าพลิกโอกาสเป็นวิกฤตนะครับ เจียงชิงช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าที่ด่าให้คนเกลียดโจวเอินหลายมาเป็นปีๆนั้นไม่ได้ผล คนยังเคารพรักโจวเอินหลายอยู่มาก เจียงชิงใช้อิทธิพลไม่ให้นำเสนอข่าวการจากไปของโจวเอินหลาย ในพิธีไว้อาลัยก็แสดงออกว่าไม่เคารพโจวเอินหลายอย่างชัดเจน ทั้งไม่ถอดหมวกและก็นั่งอย่างอยู่ไม่สุข ยิ้มแย้ม เดินพูดคุยไปทั่ว แหล่งข้อมูลว่าผู้คนที่ชมการถ่ายทอดสดถึงกับทุ่มเก้าอี้ใส่ทีวี และก็ด่าว่าเจียงชิงอย่างเผ็ดร้อน ยังยังยังไม่หมด เจียงชิงยังก่อเรื่องต่อครับ เมื่อมีการชุมนุมไว้อาลัยโจวเอินหลายขึ้นในหลายท้องที่ทั่วประเทศ เจียงชิงก็อาศัยมุกเดิม ลงบทความโจมตีเติ้งเสี่ยวผิงและโจวเอินหลาย ในหนังสือพิมพ์เหวินฮุ่ยเป้า จนคนเปลี่ยนจากชุมนุมไว้อาลัยโจวเอินหลาย มาชุมนุมด่าแก๊งสี่คนแทน อย่างเช่นเมืองหนานกิง มีคนเข้าร่วมตลอดการชุมนุมในช่วงเดือนมีนาคมปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก กว่า หกแสนหกหมื่นเจ็ดพัน คนเลยทีเดียว ส่วนที่ปักกิ่งก็มีการชุมนุมครั้งใหญ่ จนมีการปราบปรามที่เรียกว่าเหตุการณ์ที่ปักกิ่งในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ในช่วงเทศกาลเชงเม้งนะครับ แต่งานนี้งานเข้าเติ้งเสี่ยวผิง เพราะว่าโดนพรรคคอมมิวนิสต์กล่าวหาว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการชุมนุม จนเติ้งเสี่ยวผิงถูกปลดจากทุกตำแหน่ง และก็ถูกกักขังในบ้านพักในวันที่ เจ็ด เมษายน หนึ่งเก้าเจ็ดหก หลังจากการชุมนุมที่ปักกิ่งแค่ สอง วัน ยังมีอีกครับ ปี เจ็ดหก เจียงชิงวีรกรรมเยอะ พอเกิดแผ่นดินไหวที่เมืองถังซัน มณฑลเหอเป่ย ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ที่ฆ่าชีวิตชาวจีนไปกว่า สองแสนห้าหมื่น คน เจียงชิงก็ราดน้ำมันลงบนกองเพลิงกองใหญ่ ด้วยการปลุกระดมให้คนกล่าวโทษรัฐบาล ว่าละเลยต่อการวิจารณ์เติ้งเสี่ยวผิง ขอให้คนเมืองถังซัน ที่เพิ่งประสบเหตุแผ่นดินไหวเนี่ยนะครับ ยึดมั่นในการวิจารณ์เติ้งเสี่ยวผิงต่อไป งานนี้โหนผิดกระแสเห็นเห็น โดนด่าไปตามเคยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเห็นได้ชัดว่าเจียงชิงเตรียมตัวต่อยในยกสุดท้ายได้ไม่ค่อยดี ทำตัวเองให้อยู่ตรงข้ามกับมวลชน และก็ไม่ต้องรอนานครับ ระฆังเริ่มยกสุดท้ายดังขึ้นในวันที่ เก้า กันยายน หนึ่งเก้าเจ็ดหก เมื่อเหมาเจ๋อตุง นักปฏิวัติและผู้สร้างประเทศจีนยุคใหม่ จากโลกนี้ไปในวัย แปดสิบสาม ปี พอสิ้นเหมาเจ๋อตุง ข่าวลือจากฝั่งเจียงชิงก็มากันเพียบ ไม่ว่าจะเป็นหวังฮงเหวิน หนึ่งในแก๊งสี่คนถ่ายรูปเตรียมรับตำแหน่งใหม่ หรือว่าแก๊งสี่คนให้สะสมอาวุธ เผื่อไม่ได้ตำแหน่งบริหารก็จะก่อการเป็นต้น กลับกันอีกฝั่งหนึ่งเตรียมตัวออกมาชกยกสุดท้ายดีมาก จอมพลเย่เจี้ยนยิงที่ยืนอยู่กับฝั่งเติ้งเสี่ยวผิง หารือลับๆกับผู้นำคนอื่น วางแผนโค่นล้มแก๊งสี่คน และก็ลงมือในวันที่ หก ตุลาคม โดยหลอกให้แก๊งสี่คนมาประชุมเรื่องจัดพิมพ์สารนิพนธ์เหมาเจ๋อตุง หวังหงเหวิน จางชุนเฉียว เหยาเหวินเหวียน เดินทางมาโดนจับตามนัด เจียงชิงถูกจับในเช้าวันถัดมา เหมาหยวนซิน หลานชายเหมาเจ๋อตุงผู้อยู่ข้างเดียวกับเจียงชิงก็ถูกจับไปด้วย ไม่แค่นี้ครับ พรรคพวกของแก๊งสี่คนที่เซี่ยงไฮ้ถูกกวาดล้างเรียบ ในนี้มีรัฐมนตรีสองคน บทบาทของเติ้งเสี่ยวผิงในการยึดอำนาจนี้ ถ้าทุกท่านสนใจ ผมขอเก็บไปเล่าในตอนอื่นนะครับ หลังจากจับแก๊งสี่คน พรรคคอมมิวนิสต์จีนโฉมใหม่ ได้จัดการประชุมคณะกรรมการกลางพรรค ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง ธันวาคม หนึ่งเก้าเจ็ดแปด หนึ่งในเนื้อหาหลักของการประชุมก็คือ การชำระล้างผลที่เกิดจากการปฏิวัติวัฒนธรรม ทั้งคดีความที่แจ้งความเท็จ หรือคดีที่ถูกตัดสินอย่างผิดๆ ที่มีรวมๆมากกว่า สาม ล้านคดี เหล่าผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์ยุคก่อนที่โดนขังลืมไปในช่วงหลายปีของช่วงต้นการปฏิวัติวัฒนธรรม ก็ทยอยได้รับการปล่อยจากคุกในช่วงนี้ แหล่งข้อมูลว่าแกนนำพรรคคอมมิวนิสต์ที่โดนขังลืมกว่า ห้าร้อย คน มี สามสิบสี่ คนที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตในคุก ยี่สิบ คนถูกทำร้ายจนพิการ และ หกสิบ คนที่เป็นวิกลจริต นอกจากนี้ยังมีการไต่สวนความผิดของแก๊งสี่คน ซึ่งปรากฏว่าเจียงชิงและจางชุนเฉียวโดนลงโทษประหารชีวิต หวังหงเหวินโดนโทษจำคุกตลอดชีวิต เหยาเหวินเหวียนถูกจำคุก ยี่สิบ ปี เจียงชิงกับจางชุนเฉียวต่อมาได้รับการลดโทษเหลือแค่จำคุกตลอดชีวิตแทน แต่เรียกได้ว่าแทบจะไม่ต่างกันครับ เจียงชิงไม่ใช่แค่จบชีวิตทางการเมือง แต่ได้ระเหิดหายไปจากจิตใจของคนจีน แทบไม่มีใครพูดถึง หรือว่าแสดงความสงสารให้กับชะตากรรมของซาตานหญิงคนนี้เลย สิบกว่าปีให้หลังในช่วงต้นทศวรรษ เก้าสิบ เจียงชิงได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งที่ลำคอ แต่เธอปฏิเสธการรักษา ภายหลังเจียงชิงถูกให้จำคุกในโรงพยาบาลที่ปักกิ่ง ในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เธอเปลี่ยนชื่อระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นหลี่รุ่ยชิง หลี่รุ่ยชิงหรือว่าเจียงชิงจบชีวิตตัวเองด้วยการแขวนคอในห้องน้ำในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง โดยวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี เพียงไม่กี่วันก่อนครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของการปฏิวัติวัฒนธรรม ไม่วายสิ่งที่เธอทิ้งไว้ก่อนลาโลก ก็ยังคงเป็นเนื้อหาเดิมเหมือน สิบห้า ปีก่อนไม่มีเปลี่ยนแปลง เธอทิ้งจดหมายที่ตำหนิเติ้งเสี่ยวผิงว่า วันนี้การปฏิวัติถูกขโมยไปโดยพวกลัทธิแก้อย่างเติ้งเสี่ยวผิง เผิงเจิน ท่านประธานเหมากำจัดหลิวเส้าฉีไปแล้ว แต่ว่าเติ้งเสี่ยวผิงยังรอดอยู่ ทำให้ความชั่วร้ายยังคงอยู่คู่ประเทศจีน และประชาชนชาวจีนอย่างไม่จบไม่สิ้น ท่านประธานเหมา ลูกศิษย์ของท่านและนักสู้คนนี้กำลังจะไปพบท่านแล้ว ฟังมาจนถึงตอนนี้ทุกท่านอาจจะมีคำถามว่าคนจีนรู้สึกอย่างไรกับเจียงชิง หรือเราในฐานะคนที่เรียนรู้จากประวัติศาสตร์ควรคิดอย่างไรต่อเจียงชิง ผมคงไม่อาจพูดแทนคนจีนได้ แต่ที่เห็นได้ชัดก็คือ รัฐบาลจีนจัดเจียงชิงเป็นฝั่งผู้ร้ายในการปฏิวัติวัฒนธรรม และไม่ค่อยอยากให้มีการพูดถึงในแง่อื่นที่ตรงข้ามกับข้อมูลรัฐสักเท่าไหร่ ในสื่อโซเชียลของจีนหลายแพลตฟอร์มก็ค้นหาคำว่าเจียงชิงไม่พบด้วยซ้ำ ในบทสุดท้ายผมจึงอยากชวนทุกท่านคุยในสิ่งที่เราศึกษาได้จากเรื่องของเจียงชิง ทุกท่านทราบดีว่าฐานะของเหมาเจ๋อตุงในสังคมจีนสูงมาก ความผิดของเหมาเจ๋อตุงในโครงการก้าวกระโดดไกลทำเอาคนจีนตายไปเพียบ และการปฏิวัติวัฒนธรรมทำเศรษฐกิจและสังคมจีนย้อนหลังไปเป็นสิบปี กระนั้นเหมาเจ๋อตุงก็ไม่เคยถูกวิจารณ์หรือว่าถูกตัดสินความผิด มีแค่เติ้งเสี่ยวผิงที่กล่าวไว้ว่าเหมาเจ๋อตุงมีความดีเจ็ดส่วน มีความผิดสามส่วน หากผมถามว่าทำไมการปฏิวัติวัฒนธรรมถูกโยนเป็นความผิดของแก๊งสี่คน ทุกท่านก็คงสงสัยว่าคำถามนี้จะถามทำไม เมื่อเห็นชัดๆว่าแก๊งสี่คนก่อเรื่องไว้มากแค่ไหน แต่เช่นเดียวกับเจ้าของสุนัขดุ ที่ถ้าหากว่าสุนัขดุไปกัดใครบาดเจ็บ ก็มีความรับผิดชอบว่าดูแลสุนัขได้ไม่ดี เหมาเจ๋อตุงไม่ควรมีความรับผิดชอบต่อการสั่งการ หรือว่าการอนุมัติเลยหรือ ผมคิดว่าบารมีของเหมาเจ๋อตุงมีผลกับท่าทีที่คนทั่วไปมีต่อเจียงชิง ไม่มากก็น้อย อย่างเช่นการยึดอำนาจของแก๊งสี่คนโดยเย่เจี้ยนยิง ก็มีข้อสังเกตว่ามีการเตรียมตัวมานาน รอก็แต่ลมบุรพาพัดมาค่อยลงมือ ซึ่งลมบุรพาในที่นี้ก็คือ รอให้เหมาเจ๋อตุงตายซะก่อนค่อยจัดการเจียงชิง เรื่องนี้เหมือนรอฮ่องเต้ที่ทุกคนเคารพรักสวรรคตก่อน ค่อยสังหารมเหสีตัวร้ายกับขันทีกังฉิน เรื่องนี้ตอกย้ำได้ดีว่า ระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ฝังรากลึก ไม่ได้เหือดหายไปจากสังคมจีนเลย แม้จะผ่านการปฏิวัติซินไห่มากว่า หกสิบ ปี เช่นนี้มองย้อนกลับไปยังการปฏิวัติวัฒนธรรม กล่าวได้ไหมครับว่าอำนาจของแก๊งสี่คนแท้จริงแล้วก็คืออำนาจของเหมาเจ๋อตุงที่ใช้ผ่านแก๊งสี่คนนั่นเอง และแน่นอนว่าหลังปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ที่เหมาเจ๋อตุงลาโลก ต้องมีการเทิดพระเกียรติฮ่องเต้เหมาเจ๋อตุง ส่วนคนที่ต้องถูกตราหน้าแทนฮ่องเต้ในประวัติศาสตร์ ก็คือคนที่ไม่ทันเกมการเมือง เป็นคนที่พ่ายแพ้ในเกมแย่งชิงอำนาจ เกมการเมืองแบบนี้ ประวัติศาสตร์จีนยุคราชวงศ์เราก็เห็นตัวอย่างมานับไม่ถ้วน ใกล้เข้ามาหน่อยในยุคสาธารณรัฐ เราก็ได้เห็นการต่อสู้ระหว่างหยวนซื่อข่ายกับซุนยัตเซน และในยุคคอมมิวนิสต์ เรื่องของเจียงชิงก็จะไม่ใช่เกมการเมืองสุดท้ายที่เราจะได้เห็นกันแน่นอนครับ ผ่านเรื่องของเจียงชิงเรายังได้เห็นถึงชะตากรรมของผู้ถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏ แม้จะผ่านจากยุคราชวงศ์มาสู่ยุคจีนแดง ชะตากรรมของผู้ถูกกล่าวหาก็ยังเหมือนเดิม ผู้ใดที่เป็นผู้ต้องหาคดีกบฏ เป็นปฏิปักษ์ต่อฮ่องเต้ที่เคารพรักแล้ว ลูกเมียญาติพี่น้องสามชั่วโคตรก็ต้องประสบชะตากรรมเดียวกัน แม้แต่ลูกๆหลานๆที่พิสูจน์ไม่ได้ว่ามีความผิดเช่นเดียวกับพ่อแม่ ก็ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส เห็นได้จากกรณีของเติ้งเสี่ยวผิงและหลิวเส้าฉี ที่ลูกๆของทั้งสองต้องถูกจับขังและถูกบังคับให้ปรักปรำพ่อแม่ของตัวเอง เมื่อไม่ยอมก็ถูกทรมานต่างๆนานา การส่งเด็กลงไปทำงานในชนบท ก็เป็นการทำลายโอกาสในการศึกษาเล่าเรียน ทำลายโอกาสในการสร้างฐานะให้กับตนเอง เรียกได้ว่าเหล่าเรดการ์ดของท่านประธานเหมาแทบจะร้อยทั้งร้อย เป็นรุ่นที่เสียโอกาสในชีวิต มีแต่ความหลังอันแสนเศร้า ต้องจมอยู่กับความผิดของตนเองเมื่อครั้งอยู่ในวัยที่ฮอร์โมนพลุ่งพล่าน ไม่ว่าจะเคยประณามคนที่ตนเองรัก หรือว่าเคยพลั้งมือทำร้ายผู้อื่น น้ำตาที่ไม่เคยเหือดแห้งเหล่านี้ ใครควรจะต้องเช็ด ใครควรจะเป็นผู้รับผิดชอบ เจียงชิง คังเชิง เหยาวนเหวียน หรือว่าเหมาเจ๋อตุง ผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่เท่าที่เห็นก็คือ ราคาของความสูญเสียที่เกิดจากการปฏิวัติวัฒนธรรม มีประชาชนชาวจีนนับไม่ถ้วนเป็นผู้ชำระ เมื่อคิดถึงบารมีของเหมาเจ๋อตุงแล้ว แม้พูดไม่ได้เต็มปากว่าเจียงชิงคือแพะรับบาป เป็นผู้ที่รับกรรมที่ตัวเองไม่ได้ก่อ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเจียงชิงก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับความเสียหายมากที่สุดจากการปฏิวัติวัฒนธรรม ทุกท่านคิดอย่างไรกับเจียงชิง คุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน The Digest ตอนถัดไป ผมพันธการอัศวโชค สวัสดีครับ